ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสรรค์สังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะครับ สวัสดีครับผมกุ้งครับ กลับมากับรายการหุ้นเด้งเวียดนาม รายการที่จะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับตลาดหุ้นในประเทศเวียดนาม วันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับตลาดหุ้นในประเทศเวียดนาม เพื่อนๆนักลงทุนทราบกันดีอยู่แล้วครับว่าตลาดหุ้นในประเทศไทยเนี่ยแบ่งออกเป็น 2 ตลาดหลักถูกไหมครับ ก็คือเซ็ตกับตัวใหม่ MAI ทีนี้วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับตลาดหุ้นในประเทศเวียดนามกันบ้างครับ เริ่มต้นกันที่ตลาดแรกครับก็คือตลาดหุ้นโฮจิมินห์โฮจิมินห์ Stock Exchange นะครับหรือเราเรียกว่า HOSE ก็ได้โฮจิมินห์นะครับเป็นเมืองเศรษฐกิจทางตอนใต้ของประเทศเวียดนามครับเดิมก็คือเมืองไส้ง่อน ทีนี้นะครับตัวไส้ง่อนเองเนี่ยเป็นเหมือนกับเมืองหลวงจุดศูนย์กลางของเวียดนามใต้ในอดีตครับพอเกิดเหตุการณ์รวมชาติกันนะครับในช่วงวันที่ 30 เมษายนของปี 1975 ก็เกิดการรวมเป็นประเทศเวียดนามครับซึ่งตัวไส้ง่อนเนี่ยนะครับก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นเมืองโฮจิมินห์โดยตลาดหลักโฮจิมินห์เนี่ยนะครับโฮจิมินห์ Stock Exchange เนี่ยใช้ดัชนีก็คือ VN Index นะครับเริ่มเปิดทำการในเดือนกรกฎาคมของปี 2000 ปัจจุบันตัว HOSE หรือตลาดหลักโฮจิมินห์เนี่ยเป็นตลาดหุ้นที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเวียดนาม Market Cap อยู่ที่ประมาณ 4,153 ล้านล้านดองครับคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ 5.4 ล้านล้านบาท ตรงนี้นะครับเป็นตลาดที่มี Market Cap ใหญ่ที่สุด และก็มีจำนวนหุ้นอยู่ที่ประมาณ 409 ตัวนะครับที่เป็นหุ้นสามัญ นอกเหนือจากนั้นครับก็จะเป็นในกลุ่มของตราสารหนี้กลุ่มตัวกองทุนแล้วก็กลุ่ม Warrants ครับจะเห็นได้ว่าตัวปริมาณของหุ้นนะครับ volume สูงสุดเนี่ยจะเป็นในสัดส่วนของที่เป็นหุ้นสามัญนะครับ 98.31% และมูลค่าก็เช่นเดียวกันครับมูลค่าสูงสุดนะครับก็จะเป็นในกลุ่มของหุ้นสามัญอยู่คิดเป็น 97.64% ตลาดที่ 2 ครับคือตลาดฮานอย Hanoi Stock Exchange ใช้ตัวย่อตัว HNX นะครับดัชนีของเขาก็คือ HNX Index ครับหรือตัว Hanoi Index ก็ได้ครับฮานอยเนี่ยเป็นเมืองหลวงในปัจจุบันของประเทศเวียดนามเลยครับเป็นศูนย์กลางของเวียดนามเหนือในอดีตหลังจากมีการรวมชาติฮานอยก็เลยกลายเป็นเมืองหลวงของประเทศเวียดนามในปัจจุบันนั่นเองตลาดฮานอยครับหรือ Hanoi Stock Exchange เนี่ยเปิดทำการวันแรกในเดือนสิงหาคมของปี 2005 ก็เปิดถัดออกมาจากตัวตลาดโฮจิมินห์อีกประมาณ 5 ปี ปัจจุบันนะครับเป็นตลาดหุ้นอันดับ 2 ของประเทศเวียดนามมี Market Cap อยู่ประมาณ 136,022 billion ดองครับคิดเป็นเงินไทยประมาณ 177,563 ล้านบาทมีหลักทรัพย์จดทะเบียนทั้งหมด 348 ตัวเพื่อนๆดูตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าในตลาดหลักของเวียดนามเนี่ยคือตลาด HOSE กับตลาดฮานอยเนี่ยนะครับมีจำนวนหุ้นสามัญนะครับประมาณ 700 กว่าตัวแล้วนะ ถ้าเทียบกับในประเทศไทยที่เป็นเซ็ตกับตัว MAI เนี่ยนะครับ มีอยู่ประมาณ 800 กว่าตัวนะ แต่ว่าตลาดของเวียดนามเนี่ยนะครับ มันยังมีอีกตลาดหนึ่งครับเขาเรียกว่าตลาด UPCOM UPCOM เนี่ยนะครับ เป็นตลาดหุ้นที่อยู่นอกเหนือจากตลาดฮานอย แล้วก็ตลาดโฮจิมินห์ครับ เป็นกระดานย่อยนะ มีชื่อเต็มๆว่า Unlisted Public Company Market ครับ หรือเรียกย่อว่า UPCOM นั่นเอง เป็นกระดานซื้อขายหุ้นที่ยังไม่เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักตัวโฮจิมินห์กับตัวฮานอย ตลาด UPCOM มี Market Cap อยู่ประมาณ 156,358 billion ดองครับ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 204,109 ล้านบาท ก็จะมี Market Cap ใหญ่กว่าตัวฮานอยนิดหน่อยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยตลาด UPCOM มีหลักทรัพย์จดทะเบียนกว่า 911 ตัว ดัชนีที่เขาใช้ก็คือ UPCOM Index เพื่อนๆจะรู้สึกได้ว่า เอ๊ะทำไมตลาด UPCOM เนี่ยนะครับถึงมีจำนวนหลักทรัพย์จดทะเบียนอยู่เยอะมากขนาดนี้ ถ้าเอาไปรวมกับ 2 ตลาดแรกเนี่ย ในตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยมีจำนวนหุ้นกว่า 1,600 กว่าตัวเลย ถ้าคิดเป็นแค่จำนวนของหุ้นนะครับ มีมากกว่าประเทศไทยเกือบๆเท่าตัว ทั้งๆที่ตลาดหุ้นเวียดนามเปิดขึ้นมาทีหลังใช่ไหมครับ ตลาดหุ้น UPCOM เนี่ยนะครับเป็นตลาดที่เหมือนกับสนามทดลองครับ ให้บริษัทจดทะเบียนเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปเทรดในตลาดหลักตัวโฮเซ่กับตัวฮานอยเนี่ยนะครับเป็นการทดลองไว้ก่อน จุดประสงค์นะครับก็คือเพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับบริษัทเอกชนในประเทศเวียดนามเนี่ยเข้าถึงตลาดทุนได้ง่ายขึ้น เข้าถึงกลุ่มนักลงทุนได้มากขึ้นนั่นเอง ตลาด UPCOM ก็เลยจะมีกฎระเบียบที่น้อยกว่าในกลุ่มของตลาดโฮจิมินห์และก็ตลาดฮานอยครับ แต่อย่างไรก็ดีครับกฎระเบียบที่น้อยกว่านี้เองนะครับเป็นการทำให้การแสดงข้อมูลทางการเงิน การเข้าถึงข้อมูลของหุ้นในตลาด UPCOM เนี่ยเข้าถึงได้ยากกว่าสำหรับนักลงทุนต่างชาติที่สนใจในการลงทุนในตลาดหุ้นของเวียดนามเนี่ยนะครับก็เลยมักจะสนใจในกลุ่มของตลาดโฮจิมินห์เป็นหลักเพราะอะไรโฮจิมินห์เนี่ยเป็นตลาดหลักที่มีความเข้มงวดมากนะครับการที่จะ ให้ข้อมูลเนี่ยนะครับก็จะต้องตรวจสอบได้ง่ายนะและที่สำคัญครับจะเข้าเน้นไปที่กลุ่มนักลงทุนต่างชาติที่จะสามารถเข้าถึงได้ง่ายด้วย ดังนั้นครับตลาดหลักโฮจิมินห์เนี่ยนะครับก็เลยจะเป็นตลาดที่มีความสำคัญมากที่สุดในตลาดหุ้นเวียดนามนั่นเองสำหรับเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ครับจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นเวียดนามมีจำนวนหุ้นมากกว่าไทยเกือบๆเท่าตัว อย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปครับ หุ้นบางตัวเนี่ยเป็นบริษัทเล็กๆครับที่ยังอยู่ในตลาด UPCOM ครับเหตุผลก็คือเพื่อเข้าถึงนักลงทุนได้ง่ายนั่นเอง ดังนั้นครับก่อนที่จะสนใจในหุ้นตัวไหนก็ตามนะครับจำเป็นต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนทุกครั้งครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทำความรู้จักกับตลาดหุ้นเวียดนามเพิ่มกันอีกหน่อยหนึ่งนะครับจะได้มีความสนใจในตลาดหุ้นเวียดนามไปด้วยกันครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ